ครับ วันนี้ผมจะมาสอนเอา พลม้า ตีปราสาทกันนะครับ clan ที่ผมเล่นนี่เป็น clan ม้านะ เพราะม้าที่ผมมาก็เป็นม้าหอกสามกอง เดี๋ยวจะเอามาตีปราสาท ดูทหาร skill ที่ผมมาก็มี skill ตามนี้นะ มี regen สอง skill ที่ผมมานี่มันก็ หาไม่ยากนะ เพราะว่าอันนี้มัน ของผมมันไอ้นี่อะดาวทองผมหายแล้วมัน มันไอ้เนี่ย skill มัน regen มันหายหมดเลยอะแล้วคราวนี้ผมก็ต้องไปหา regen ใหม่อะ หาไม่ยาก แต่ที่ยากก็จะเป็น skill นี่หน้ากากสีแดง อันนี้หายากจริง ผมแบบเล่นอะโอ้ยทั้งวันกว่าจะได้ ประมาณสองวันอะนานมาก แต่ไอ สีแดงอะนะครึ่งชั่วโมงก็ได้แล้วอะเหมือนมันบันทึกว่าผมเคยได้มั้งอันเก่าอะ อืมเหมือนบันทึกว่าผมเคยได้ มันก็เลยแบบได้ง่ายๆ อืม ติดระฆังไป เอาธนูวิ่งไปก่อน แล้วก็พวกกิกกี้ไปรับ damage พยายามเอาพวกทหารกิกกี้ของเรามา รับ damage อะพวกธนูให้มันวิ่งรับ damage ธนู ธนูเขาเป็นธนูอะไรอะ ชาวบ้าน บ้าน แล้วก็ชาวบ้าน แล้วก็มีหอกอะ มีหอก มีธนูซามูไรแต่เราต้องจัดการธนูซามูไรก่อน เพราะว่ามันเก่งสุด แล้วก็ไปจัดการ หอก คงจะเป็นหอกนะ มันไม่น่ามันไม่มีอะไรให้เคลียร์อยู่แล้ว อีกอย่างการที่เขาเห็นทหารเราอย่างเงี้ยมันก็ดีด้วย เขาได้แบ่งทหารมากัน แล้วก็สบายสบาย อืม ถ้าใครมีห้าช่องก็เอา skill เปิดประตูมาก็ดีนะ อีก skill หนึ่ง แต่ผม ดาวทองผมหาย เลย ตอนนี้มันเจ็ดดาวแล้ว ใช้ได้สี่ skill ถ้าใช้ได้ห้าก็เอา skill เปิดประตูมาก็ได้ skill หนึ่ง ยิงชุดแรกอะพยายามใช้ธนูไฟ เพราะว่าธนูไฟ damage แรง เหตุผลที่ใช้ธนูไฟชุดแรก เพราะว่ามันถ้าใช้ธนูไฟอะ damage อะมันจะแรงขึ้นแล้วถ้าเราใช้จำนวนเยอะๆเหมือนมันมียังไงอะประสิทธิภาพดีกว่า คราวนี้ก็ถึงแล้วได้เวลาเผา เผาแล้ว
Our men are running from the battlefield! A shameful display!
อืม เป็นทหารหอก เหมือนเอาหอกมากันนะ แต่ไม่รู้เพื่ออะไร เอ๊ะ เดี๋ยว เราไม่ต้องจัดการหอกกันละ จัดการดาบดีกว่า จัดการดาบเขา อันนี้ก็มันนี่ ส่วนพวกนี้ เห็นปะ ธนูสองกอง ไปช่วยเพื่อนไม่ได้ เหตุผลที่ไม่ไปช่วยเพื่อนก็คือเขาระแวง ระแวง เพราะว่าผมมีดาบสองกองคอยเผาอยู่ เขาระแวงที่จะโดนเผา แต่นี่ผมก็ยิงไปฟรีๆ จากสองร้อยเหลือร้อยเจ็ด เอ้ย เหลือร้อย เออ ร้อยเจ็ด ร้อยห้าสิบละ นี่ก็วิ่งจุกธนูไปเพลินๆ เห็นปะธนูมาปุ๊บเราก็วิ่งหลบ แต่นี่หลบไม่พ้น ถ้าเขายิงซ้ายเราก็แค่หลบไปขวา แต่ผมมองไม่ค่อยเห็น อันนี้มาใช่ปะเราก็วิ่งลงเนี่ยมาตกมาด้านนี้ปุ๊บเราก็วิ่งลงด้านนี้ เห็นปะมันก็จะไม่โดน วิ่งหลบธนูไป เขาใช้ธนูไฟมาแล้ว เฮ้ย หลบไม่ทัน เฮ้ย ได้อยู่ ได้อยู่จะแปลว่าไม่ได้ แล้วก็ วากโกะโดนยิง เพิ่งเห็นเนี่ยอืม อ๋อ ธนู นี่ ว่าแล้วมันยิงไกล มองไม่เห็น ไม่ต้องรีบนะ ตีประสาท เย็นเย็น ธนูผมน้อยอะ ปัญหา มายืนไป ชิวๆ
Our men are running from the battlefield. Shameful display!
เราหลอก เราไม่ขึ้นไปหลอก อะโธ ทำท่าเหมือนขึ้นไป ดูดิ ดูดิว่าอย่างนี้ได้หรือเปล่า เฮ้ย มาไม่ต้อง ใจเย็น พอขึ้นมาละ ทำอะไร พอขึ้นมาแล้วเขาจะทำอะไร เราก็ลง เราพยายามดูเขาไปเรื่อยว่าเขาจะทำอะไร ยังไม่ต้องรีบขึ้น โอ้ กำลังใจแดงแล้ว ถอยดีกว่า ยังไม่ต้องรีบบุก ค่อยๆดูกันไปว่าจะทำอะไร ซามูไรว่าแล้วทำไมกำลังใจมันเขียว ซามูไร อีกฝั่งมีซามูไร เอาแม่ทัพมานี่ดีกว่า ย้ายตัวนักกีฬา ย้ายตัวนักกีฬาแป๊บหนึ่ง
Our general is in grave danger, my lord!
โอ้ย นี่จะโดนอีกเนาะ เอาไปเลย ถ้ามันจะวิ่งแบบนี้ก็ตายไปซะ กะให้มันวิ่งมาอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยเป็นตรง แต่มันอยากวิ่งมาอย่างงี้ก็ปล่อยมันไป อยากตายก็ตายไป ไม่แคร์ ไม่รับสายดาบเอาไง ยัง ยังไม่ต้องรีบ ใจเย็นๆ ถ้าประตูด้านนี้ยังไม่ได้เผาก็ยังไม่ต้องรีบ
One of our units has used all its ammunition, my lord.
ธนูพระหมดแล้วปะเออ นั่นแหละ รอให้มันลงมา อยากฆ่าก็ลงมา แม่ทัพเอาไว้ใกล้ๆหน่อย รับกำลังใจ ตรงนี้เผาประตูไหม เผาประตูไปลูก
Our men are running from the battlefield. Shameful display!
เอาไหมอ่ะ เราพยายามวิ่งขึ้นไป อันนี้หันหลังให้เรา เราก็ยิงใส่ พยายามอัดประตูไปก่อนนะ ยังไม่ต้องรีบ อัดประตูไปก่อน เรียบร้อย ประตูแตก เฮ้ย อย่า อย่า อย่าพึ่ง อย่า ขึ้นไปสองคน ไม่เป็นไร ปะปีน จัดการ ตรงนี้มีวาโกะออกมา อ้าววาโกะอยู่นี่เหรอวะโถ่เอ้ยเอาปีนไป ตรงนี้มีธนูเอาดาบออกมากองหนึ่ง อ้าว ตรงนี้ปล่อยโล่ง ขอละ ค่าคือความเร็ว เฮ้ย ไอ้หนู สั่งให้ปีนทำไมไม่ปีน งง ไม่เข้าใจคำสั่ง หรือว่าสั่งมันคำสั่งมันยากฮะ แค่ให้ปีน เอาละ เข้าสู่ แทรกซึม แทรกซึม ยึดป้อม ป้อมไม่ใช่ยึดป้อม เอาละ ป้อมยิงไม่ได้แล้ว ต่อไปก็แม่ทัพ บัฟนี่ให้ เฮ้ย กดให้ผิด โอ้ ให้นานละ เสียดาย ไม่เป็นไร ไปยึดหอคอยอันนี้อัน ว่าดูดิ ไอ้พวกที่ต้องอัดประตูอะ มานี่หมดเลย ทำไมนะอ๋อ ทำไมกันเนาะ ทำไมกันเนาะ แล้วก็วิ่งอัดประตูไปข้างหลัง ชาร์จ ปูแรงแรง แรง ไม่ทักก็ตายแล้ว โดนม้าสามกอง ป่วนบ้าน พวกนี้ไม่ต้องทำอะไรแล้ว ยืนอัดประตูเฉยๆ ม้าสามกองวิ่งป่วน มาผมมาแบบเดิมๆเลยนะ ไม่ได้อัพอะไรมา ดูดิ ดู status ดิ ขวา ไม่ได้อัพอะไรมาเลย มาแบบเดิมๆเลย เอาเหอะ อัดประตูไปเถอะ อุ้ย
Our entire unit has perished, my lord.
ธนูไม่ทำอะไรขึ้นมา
The men are fatigued, my lord, and some must rest.
จับวิ่งขึ้นให้หมดอะจังหวะนี้ หมาอ้อมแล้วเอ้ยหมาอ้อมฝั่งนี้ปะ อะไรอะจะสู้กับดาบเหรอมาดี ไอ้พวกนี้ ให้สองกองจัดการวาโกะกับซามูไรชาวนา เอ้ยแม่ทัพโอ้ยมาฝั่งนี้โคตรเอ๋อ แม่ทัพอย่างเอ๋อ สั่ง เดลาโชกุนสั่งอีกอย่างได้อีกอย่าง อ่ะ อ่ะมาดิ ไป ช่วยเพื่อน ทำอะไร หน้าประตูไม่ทราบว่าต้องทำอะไรกันตรงนี้หันหน้าประตูกันทำไมทำไมไม่ขึ้นมา ปันไซไปหนึ่งที ไม่ต้องยิงธนูไม่ต้องยิง เรียบร้อย เดี๋ยวไปยึดหอคอยกัน ยิงธนูไม่หยุดเลยนะหอคอยยิงไม่หยุดเลย อืมเรียบร้อย มันรออะไรกันอ่ะทำไมไม่ขึ้นอ่ะ เราปิดตรงนี้ไว้ก่อน เดี๋ยวผมมันเผื่อมายึดธงกลับ ปิดไว้ไม่น่าออกมา นั่นแหละ อัดไว้ ไม่มันออก ปิดตายทุกเส้นทาง อืม เนี่ย เฮ้ย เหลือตั้งสามนาที เราธนูมาแค่สองกองเองเนี่ย ธนูเราไม่ได้เยอะอะไรเลย สองกอง เปลี่ยนจากอะไร เปลี่ยนจากธนูเป็นม้า โอ้ก็จบกันไปแล้วนะครับ วันนี้ผมก็มาสอนวิธีเอาม้าตีปราสาทกัน